พุ่งเฉียดโลกปลายเดือนนี้ ดาวหาง C สองพันยี่สิบสอง E สาม อาจเห็นได้ด้วยตาเปล่า E สาม เป็นดาวหางคาบยาวประมาณ ห้าหมื่น ปี ดาวหางจะเข้าใกล้โลกมากที่สุดในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ ที่ระยะ สี่สิบสอง ล้านกิโลเมตร ดาวหางดวงนี้มีโคม่าสีเขียวและหางฝุ่นสีเหลือง คาดว่าช่วงที่ใกล้โลกที่สุดจะมีค่าความสว่างประมาณ หก ซึ่งเป็นระดับที่อาจเห็นได้จางๆด้วยตาเปล่า หากท้องฟ้ามืดสนิท ในประเทศไทยให้หันหน้าไปทางทิศเหนือถึงตะวันออกเฉียงเหนือ เวลาที่ดีที่สุดในการสังเกตเป็นช่วงก่อนรุ่งอรุณวันที่ สิบแปดถึงสามสิบ มกราคม ดาวหางจะอยู่ในตำแหน่งต่ำใกล้ขอบฟ้าบริเวณขั้วฟ้าเหนือ โดยอาจสังเกตได้ยากเนื่องจากการรบกวนของบรรยากาศโลก จะสังเกตได้ดีขึ้นหากใช้กล้องสองตาหรือกล้องโทรทัศน์ ตัวดาวหางจะปรากฏเป็นดวงฝ้ามัวสว่างที่ใจกลาง ส่วนภาพถ่ายที่เห็นหางสวยงาม เกิดจากเทคนิคการถ่ายภาพที่เปิดรับแสงเป็นเวลานาน หรือรวมภาพถ่ายหลายภาพเข้าด้วยกัน